Babykidmania ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินขนมที่ร้าน
โตเกียวสวีทค่ะ ร้านนี้อยู่ซอยจุฬา50ค่ะ
มีโมจิแมวน้ำ หลายรสหลายสีเลย โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะน้องเอิง
ชีสสตรอเบอรี่
โมจิ พิกกี้คาราเมล มีไดฟุกุด้วยไส้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลย
อยากกิน
ฮอกไกโด
อยากกิน
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย น้องเอิง โมจิกระต่ายครีมส้มยูสุ อันนี้อะไรคะ โมจิลูกเจี๊ยบฮาเซลนัท <laughs> ดีใจไหมคะ อันนี้อะไรเนี่ย
นี่เป็นโมจิคาราเมลหมู
ป่าเดี๋ยวเรากลับไปทานที่บ้านกันนะคะ อดนั่งในร้านเลยอ่ะ
ลองกินในรสที่บ้านหนู
ยังลูก เดี๋ยวไปกินที่บ้านนะคะ ทานที่บ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวมันหกเลอะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ มีตั้งหลายอันไหนดูซิ มีอะไรอีกนะ
daifuku strawberry แล้วก็มีเป็นแมวน้ำ
โอ้โห แมวน้ำน่ารักอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เอิงชอบแล้วมันเหมือนจริงมากๆ
กระต่าย น่ารักนะคะ
ใช่
แต่กระต่ายเหมือนหนูเลย หนูตะเภา <laughs> อยากกินแล้วเนาะ ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมต้องทานบนรถเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ได้เลยค่ะ ตามใจคุณหนู คุณหนูหรือคุณหมู หืม <laughs> คุณหนูกำลังจะกินพิกกี้ แกะได้ไหมคะ
แกะตรงนี้
ได้แล้ว
อุดอุด
โอ้ยหมูน่ารักอ่ะนุ่มไหมลูก
นุ่ม
ไหนขอดูไส้หน่อยสิคะ
เหนียวอะ
ระวังหล่นนะลูก ถ้าหล่นไปนี่อดเลยนะ
เป็นไส้คาราเมลอยู่ด้านใน
ไหนคะ อ๋อมีไส้คาราเมล เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิคะ
แป้ง
แป้ง แล้วข้างในรสชาติเป็นยังไง
ยังไม่ได้กินเลย
เอายังไม่ถึงไส้เหรอ <laughs> นี่รีวิวกันในรถเลยนะคะเนี่ย อดทนถึงบ้านไม่ไหวแล้ว
อร่อย
นะ
เองต้องเอาไปกินในฝานั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เอาไปใส่ฝาใช่ค่ะให้มันลึกๆนะ ย้ายคุณหมูลงไปในฝา ต่อไปเรามาลองดูแรบบิดกันสิคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไส้ส้มยูสุใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะเป็นยังไง เป็นสีเหมือนกันเลย
เป็นไงบ้างคะไส้ รสส้มไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเล็บส้ม แต่สีมันเหมือนกันทุกอันเลย
โอ้มันก็สีเหมือนกันเนาะแค่แบบว่ามีรสชาติที่ต่างกันนะ รสชาติส้มมันเปรี้ยวๆหรือมันหวาน
มันหวานหวาน
ๆอือฮึ แล้วตัวแป้งอ่ะเหมือนอันเมื่อกี้ไหมคะ
เหมือนค่ะ ตักไม่ขึ้น
เป็นไงบ้าง ชอบไหมรสเนี้ย แน่ใจ <laughs> แม้ว่าต้องไม่ชอบรสส้มแน่ๆเลยอะ ไม่ชอบใช่ไหม ตกลงชอบหรือไม่ชอบ <laughs> ชอบรสสตรอเบอรี่มากกว่าใช่ไหมคะ
ต่อมานะคะเราจะมาลองเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่กันนะคะ
ว้าวดูน่าทานมากเลยอะโอ้้โหมีสตรอเบอรี่
โอ
ลูกใหญ่ข้างในเลยเหรอคะ
อยากกินนี่ แป้งนุ่มมากเลย
อืแป้งเขาทั้งนุ่มทั้งหนึบเลยใช่ไหม
ใช่ เราอยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ
เอาเลย แล้วที่อยู่ข้างๆสตรอเบอรี่มันเป็นอะไรคะ
นั่นคือถั่วแดง
เป็นถั่วแดง แจกอาวุธ
เรากินถั่วแดงไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นน้องเอิญก็ลองทานกับสตรอเบอรี่อย่างเดียวก็ได้
สตรอเบอรี่เขาอร่อยมากๆ ถ้าเขาไม่มีถั่วแดงมันจะกินคำเดียวเลย
<laughs> จะกินคำเดียวทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ ชิมตัวเนื้อแป้งซิเหมือนกับ กระต่ายแล้วก็แมวน้ำไหม
เองคิดมันต้องนุ่มกว่า เนื้อแป้งนุ่มๆเหนียวๆอร่อยมากเลยค่ะ
แต่มันจะบางกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่ แล้วน้องขอตัวไปกินไดฟุกุก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย